ครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาพาไปเบิ่งเห็ด ไปเบิ่งหยังก็ได้
ไปเลาะเบิ่งเห็ดนี่ล่ะค่ะ
เห็ดหยัง
เอาใส่หน้ารถ
เห็ดเพาะบ่ โอ้ยพาหลอดเข้าไปพอเด่นจะหลอดได้บ่เนี่ย
รอดได้มันกว้างใหญ่
เออที่ว่าโทรศัพท์ไปเลย
อยู่นี่ก็ออก
ใส่ทอดสดได้เลยนะลองเบิ่งมันมีคืนบ่
มีอยู่ มีเขียวๆอยู่
บ่อยากลองเบิ่งพี่คืนเลยพี่น้อง คุณแม่เพิ่นว่าสิไปพาไปเบิ่งเห็ดเพาะอันเด้อ จะพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นเอาจังไดอยู่จังไดเนาะ
เอาตะกร้าให้พี่ว่า
โอ้มาอยู่ห่มนี่บ่มันอยู่ห่มนี่บ่
ครับ
ที่เอาไปมื้อนั้นนะที่ว่าอันมีแต่อันใหญ่ๆนะ
อ้วนมาเบิ่งนี่ล่ะอ้วนบ่ได้จักเทื่อ ก็ได้มาเอานะแม่เหอะ
ที่อันที่เราหาไปมื้อนั้นพี่น้องมีแต่อันใหญ่ๆได้พอได้พามาเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเอาจังไดอะนะ
แรงค่ะก็ได้ไปกินแรงนี่นะคะก็ได้กับข้าว
มาถ่ายพี่น้องเบิ่งก็ถ่ายสดนำเนาะ ใส่โทรศัพท์สองเครื่องพี่น้องพอได้นี่มันสิสั่นนะเอาเห็นบอกได้เด้อให้ FC เพิ่นเบิ่งนำนะใส่โอ้เห็ดหยังเห็ดปวกบ่
แม่นเห็ดไข่
เออคล้ายๆเห็ดปวกเนาะมันแตกเขิบโอ้มันบ่แม่นมันแตกเขิบมันน่ะเขาเอิ้นหยังก็มันเป็นดอกก็นะ
ครับ
ความกำลังที่ทั้งขึ้น
อืม
เขามาเอาเมื่อเช้านี่แหละค่ะ
เนี่ยจะลาปัญหาต้องนะครับ
ผมใบเมื่อวานนี่แหละค่ะ
ว่ามันเห็ดเพาะอยู่ไสบัดเสียว่า
เห็ดเพาะอยู่
น้ำมันนี่
นี่แหละครับเห็ดเพาะหนัง
โอ้เห็ดเพาะก็ออกบ่แถวนี่เออพุ่นน่ะพี่น้องมาเบิ่งดูพุ่นน่ะให้เบิ่งสดๆเลยพี่น้องเนี่ย
เป็นน้ำก้อนหิน
อะไรคะ
เออ
เห็ดตะไคร้
พาพี่น้องมาเก็บเห็ดสดๆเอออันเห็ดหยัง
เห็ดตะไคร้
อู้เหมามัน
ตะไคร้เนาะ
มันเสียนั้นมันสิ
เป็นจุ่ม
เออ
พอดียำก๊อด
ก็ดียำก๊อดๆ พาเบิ่งคุณแม่เพิ่นกับน้องตังเพิ่นรักตั้งไว้เพิ่นหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นหาจังใดเพิ่นเอาหมองจังใดอะนะเลยพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะมี FC ถามพอเรียนมาว่าเพิ่นไปหาหมองจังใดว่าซั่นครับเห็ดละโงกก่อนนะที่เพิ่นมาเอาอะนะ
ไปจังซี่แหละค่ะมันที่ออกที่เฮ็ดค่ะมันเหลือเพิ่นแบบว่า
อืม
นึ่งมื้อนึ่งคนกับข้าวก็ออก
กำลังออกกันดอกจูมเนาะ
ก็ต้องใจเย็นๆหาไป
อืม
ดอกที่น้อยๆ
อันนี้คือเห็ดตะไคร้
แม่นครับดอกน้อยกับพวกเวท
เห็ดตะไคร้เพิ่นหยังกินเนาะ
ปนเด้พอเด่นแกงอะพอเด่นกินไปได้ใดล่ะ
โอ้ที่ตัวป่นไว้ในถ้วยนั่นบ่
ครับแม่น
เออแซ่บเด้พี่น้อง
ครับปนเมื่อวานนี่
เออคันไปถ้าพูดเพิ่นขึ้นเพิ่นไปเบิ่งเห็ดละโงกเห็ดละโงกมันสิออกอยู่ป่าไผ่นะพี่น้องที่พอเด่นท้ายเอาลงนะ
พาไปเบิ่งพอเด่นได้สิออกบ่นี่เด้นี่ครับอันนี้ดอกจูม
อ๋อดอกจูม โอ้ ปกไว้ซะก่อน
นี่ครับ
มันน้อยอยู่
มันบานครับ นี่พอดีคำ
โอ้ เจ้าเว้าหยังยายจันลาก็ได้
ฟังบ่ทันเนาะ
ฟังบ่ทันเด้ จะฟ้าวเว้าหลายมันสิหมดคำเว้าก่อน เว้าให้ FC เพิ่นฟังก่อน
ไม่ก่อนเด้
เราก็เว้า เราไปเบิ่งเห็ดอันนั้น เราไปเบิ่งเห็ดอัน เบิ่งเห็ดละโงกมันบ่ออกบ่แม่
ออกไม่ได้ เพิ่นมาเอาไปเบิดแล้วแม่ปกไว้เมื่อวานพวมเป็นไข่
อ๋อ ก็ธรรมดานั่นละ เว้าพุ่นเว้าออกหม่องใหม่ก็ได้ดอก คันคนหมานนั่นน่ะ
ก็ไปหาหม่องใหม่ คันมันเหลือเพิ่นก็หา
เพิ่นก็หาอยู่หากินคือกันกับเฮานี่ล่ะ อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งซื่อเด้อ
ตัวเห็ดเพาะก็อยู่เดิน
โอ้ย เว้านำเราบ่ทัน หันใจบ่ยิน บ่ทันเนาะ
หันใจบ่ยิน
เว้าบ่ทันอีหนูหิน พาไปเบิ่งใกล้ๆ อีหนูหิน มัดผมแกะเพิ่นได้มื้อนี้ แม่นบ่ เนี่ย เจ้าฮู้จักอีหนูหินบ่ เจ้าเป็นอีหนูหินสอง น่ะ กล้องตะดากใส่กล้อง หันมา หันดากใส่ปั๊บโลดดอกเรา มักขนาดดากนี่
เออ มาถ่ายทั้งดากก็ได้ดากเด้อค่ะ
เออ ฮู้จักว่ากล้องมาก็หันหน้าหนี หันดากหนีนี่แม่เนาะ
หาเห็ดเนาะ ที่หันกระบอนเดียวบ่ได้
หันข้างใส่ตัว โอ้ เขากล้องอยู่ทางนี้ตัวนี่ หันหนีกันนะ ว่าซั่นตัวนี่ แต่ว่ากันถ่ายปั๊บนี่หันดากมาใส่ปั๊บโลด
นี่เด้อค่ะเด้อ ได้แล้วค่ะ
เห็ดอีหยังนี่ เห็ดตะไคร้ โอ้ แถวนี้มีแต่เห็ดตะไคร้บ่ ใส่มันดู
เรื่องเห็ดไข่เห็ดอันนั้นนะ
มีเห็ดตะไคร้ส่วนหลาย
เพิ่นมาเอาตอนเช้ามันสิปะโลปะเลเนาะ
พี่น้อง พ่อเด่นบ่ทันตอบคอมเมนต์เด้อ เพราะว่าอันพ่อเด่นถ่ายคลิปอยู่ อันพ่อเด่นก็อ่านบ่ทันออกนะ บ่ได้อ่าน เพราะว่าจับโทรศัพท์สองมือพี่น้อง โทรศัพท์สองเครื่อง พ่อเด่นถ่ายทอดสดกับอัดวิดีโอคลิปไว้เนาะ ก็จะลงยูทูบนำเนาะพี่น้อง คือว่าพ่อเด่นน่ะลองถ่ายทอดสดเบิ่งซื่อพี่น้องว่ามันสัญญาณได้บ่ คลื่นมันดีบ่สินะ เพราะว่าบ้านอยู่นอกบ้าน นอกบ้านแล้วทีนี้สัญญาณบ่ค่อยดี ก็เลยบ่ค่อยอยากถ่ายที่ว่าไลฟ์สดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เลยลองเบิ่ง ถ้ามันมีคลื่นพ่อเด่นก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งประจำจังซี่นะ
บ่ค่อยมีคลื่น
เออ มันขาดบ่ สัญญาณดีบ่ซั่นเด้ อ่ะ ปากดังอีกแล้ว <laughs> แซวเราเล่นซื่อดอกพี่น้อง เพราะว่าเรามักเฮ็ดอีหลี คันถ่ายคลิปปั๊บเราหันดากมาปั๊บโลด บ่อยากเห็นดาก อยากเห็นหน้าเราเด้อ เพราะว่าเราเฮ็ดหยัง เอาแม่ ขวดน้ำเจ้าคือบ่ใส่ตะกร้าไว้ เจ้าถือมันจะบ่ปวดแขนเนาะ ถือแล้วนะ ขวดน้ำมันหนักเติบอยู่เด้อนั่นน่ะ แขนเราบ่ดี มือเราบ่ดี
จับออกไปใส่ตะกร้าไปก่อน
อันนี้ต้นหยังแม่เนี่ย มันคือเกิดอยู่ต้นนี้แท้
อันต้นพีช อันนี้อันเคีย อันนี้นะเคียเห็ดเพาะหนังค่ะ ลางเทื่อมันขึ้นอีก
โอ้ เห็ดเพาะหนัง
มันน่ะนะ
เออ อยากเห็น
ได้อยู่นี่กำนึง เมื่อวานนี้ก่อน กับเคียค่ะ ก็เลยมาเคีย ผู้ใดเบิ่งเขามาเอา
ได้ยินเสียงเราบอกบ่พี่น้อง
เขาเคียเอาเบิดเลย
ข่อยพากนำบ่ทันเลย
เอ้ย
ข่อยอยากถามลาว ลาวก็บ่ฟังเฮาเด้ ถามว่าอันเอาอยู่แต่อยู่นี่มันบ่เห็ดเพาะที่นี่
หลายป่าอยู่ค่ะ หลายป่าอยู่ เพิ่นออกทั่วไปหั่นล่ะ
ที่เจ้าเอาเมียนั่นแหม
เอาอยู่นี้แล้วก็เอาอยู่นาเขาผู้ลุงพร้อม
ที่มันใหญ่ๆนะ
เออ อันใหญ่ๆหั่นก็คือว่าเอาอยู่
เพราะว่าอันบ่เคยเห็ดเพาะนี่
เขาแม่ป้า อันเขาลุงรัด
แซ่บพร้อมนะ ที่เจ้าเอาไปจดแจงมันนะ ยำคอดคอดคอดดีขนาด พี่น้องภาพชัดบ่พี่น้อง สัญญาณดีบ่ บอกประเด็นนี้เด้อ ที่ว่าไลฟ์สดนี่พี่น้อง
อันนี้อันสวนผู้ลุงเขา
ถ้าสัญญาณดีพ่อเด่นก็สิไลฟ์ดูๆเนาะ ถ้าสัญญาณบ่ดีก็ ถ้ามันขาดมันหายมันหยังสิก็บ่อยากไลฟ์นะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเบิ่งเวลาหยังสิมันน่ะขัดจังหวะจักหน่อย พอไว้กล้องเดี๋ยวเห็น คือมัดผมแกะมื้อนี้แม่
มันฮ้อน
มันฮ้อนบ่
มันแห่ข้างแห่แอว
อ๋อ เอาเบิ่งกล้องดู เดี๋ยว เบิ่งกล้องดู โอ้ เพิ่นก็แต่งตัวสวยแท้มื้อเนี่ย
มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อยเป็นต้นนี่ จังมาติ
ที่อยู่ทางไกล บ้านนอกเรา ถ้าจะกินแกงเห็ด มาหาแม่จันลาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ เราเว้าเด้อ มาโลด มาคุ้มเราไป
มาโลดค่ะ เดี๋ยวจะพาไป
กันอยู่ใกล้ๆแถวอากาศอันนั้น
ตอนเห็ดฮวยเลยค่ะเอ้ย
เดี๋ยวนี้กำลังออก
เห็ดมาตอนนี้อาจจะได้แกงอยู่ค่ะ เพราะว่ามันออกมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ
เจ้าคือบ่ใส่ไม้เคีย
มัน
ยูทูบเป็นห้องเฟซบุ๊กจังซี่ มานั่งตัดมานั่งหยังก็บ่มีเวลาตัด
เห็ดเตี้ยมันไผเอาเห็ดข่อยอยู่นี่เตี้ย
ผู้ใด
น้องเจี๊ยบค่ะ กับลูกเพิ่นน่ะ
เออ ก็ให้เราเอาแหน่ เราเอานั่น
เพราะว่าเพิ่นย่างมา เพิ่นถามค่อย ค่อยก็เลยบอกเพิ่น หาอยู่เลาะนาของเขามา
อาจจะเป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อ ว่าผู้ใดพอได้ก็
บ่แม่นดอก
เบิ่งหลักต่างวัยเพิ่นหาเห็ดไปซะก่อน
เขาเราเว้าตุ่มอยู่นะ เพิ่นเลยมาอีก
เคียคักกว่านั้นติแม่
เออ เคียหาเห็ดเพาะได้เนี่ย
เออ มันสิหาเคียสินะ หาเห็ดเพาะ
หาเห็ดเพาะหนัง เพิ่นสิอยู่ในใบหญ้า
บ่ เพิ่นสิเสี่ยงตัว
เพิ่นอยู่ในใบหญ้า เขาล่ออยู่เลยเลย คือลูกหินนี่เลย
บ่
บ่ได้อยู่ฝั่งใด เพิ่นขึ้นอยู่เทิงที่ใด
โอ้
เห็ดเพาะหนังค่ะ
อยากเห็นเบิ่งเด้เนาะ
อยู่ผิวดินที่ได้ทั้งเทิง มันบ่ได้คือเห็ดเพาะฝ้าย เห็ดเพาะฝ้ายแตกที่รู้อยู่ใต้
คุณแม่เพิ่นนั่น พากให้ฟังซะพี่น้องมัน
จ้า เห็ดเพาะหนังค่ะ มันเพิ่นสิเขาล่ออยู่ทางเทิงอยู่ในใบไม้นี่สิเลยค่ะ
บ่
แม่น
จะบ่มีไอ้เกียรติบัตรนี่ก็สิพอตลอด
คันเมื่อยมันก็บ่ได้เลยลูก ก็อดทน
มีความอดทนสูง
เพราะว่ามันอึด บ่ได้คือหาง่ายคือแต่เก่าแล้ว อันเฮาบ่เพียรบ่ดูขยันเขี่ยก็คือสิบ่ได้กินอยู่ เพราะว่าเฮาต้องหา เพิ่นหา เจ้าหานะ
โอ้ แสดงว่าใช้ความพยายามสูงเนาะ
แม่น คือว่ามันเกิดมาใหม่ๆ คนยังบ่มาเขี่ย ยังบ่จัก โอเคเลย มันสิขึ้นอยู่เทิงสิ นั่งย่างเก็บเอาเลยแหละบัดนี้ อันนี้เพิ่นเขี่ยมาถม เจ้าเขี่ย ข้อยเขี่ย เป็นธนบัตรกันเลย
ตั้งขึ้นไป
เจ้ามาข้อยก็เขี่ยไป
ไปพร้อมกันเด้อตั้งเอ้ย
ข้อยมาข้อยก็เขี่ยไปจังซี่นะค่ะ นี่ได้อยู่นี่ละจุ่มนึง เห็ดเพาะหนังหั่นค่ะ
นี่เอฟซีเพิ่นอยากฮู้จักว่าเพิ่นเอาจังใดเห็ดเพาะน่ะ
นี่ล่ะค่ะ
ก็เลยพามาเบิ่ง นั่น หันดากมาอีกเลยเห็นบ่
มันบ่มีละค่ะ ให้เขี่ย
หันหนีจากดากแล้ว
ให้เขี่ยเบิ่งบ่อนเคยเอาซื่อๆ ค่ะ อ๋อ มันเหลือเพิ่นอยู่หั่นนะ ก็เลยเขี่ยเบิ่ง อ้ายได้อยู่นี่ละจุ่มนี่เมื่อวาน เพาะหนังดอกใหญ่ๆ นะ
ดอกสมบูรณ์ขนาดเนาะ
ลาเพิ่นท่วมขึ้น
เป็นอยู่บ่
นี่นี่นี่ เห็ดเพาะหนังเลยนี่ ลามันนี่
ลาแบบเนี้ย
เออ มันจะขึ้นอยู่ในผิวเลย
มื้อใดมันขึ้นบัดนี้
อีกสักสองมื้อสามมื้อมันก็ใหญ่เลยบัดนี้ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาอันต่ำจอมก้อยแล้วเลยนึง มื้อเดียว คืนเดียวก็ปึ้งเลย
แสดงว่ามืออาชีพต้องฮู้จักเวลาขึ้นเวลาออกแม่นบ่
ค่ะ มันจะเปลี่ยนเวลา มันก็คือว่าเที่ยงคืนค่ะ เที่ยงคืนก็เห็นเลยแหละค่ะ มันก็ใหญ่เลย
อุ๊ย ฟังเอาเด้อพี่น้องเนาะ ฟังความรู้การหาเห็ด
เปลี่ยนเวลาใหม่แล้วค่ะ ใช่ ใส่ใส่แล้ว
แสดงว่ามีคลื่นอยู่นี่พี่น้อง เพิ่นเบิ่งได้จะแสดงว่าอยู่ในป่าก็มีคลื่นนะ
ค่ะ ก็เพิ่นก็ลักเสาไฟมาฮอดนี่แล้วค่ะ ก็เลยดูดมานี่ละ คันแม่นก็
ปกติสิ